สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดแลงครับเป็นตลาด ของป่า ของชุมชนคำหญ้าแดงครับ
มันไม่มีคนกินด้วย
มื้อนี้ลุงก็บ่ได้ไปเองครับก็จะมี อาจารย์สุมาลีสุวรรณกรแล้วก็
ใช่ ลูกมันก็ไม่กินกับเรา
น้องกุ้งครับ ลินผ้าอ่อน อินทรพานิชเพิ่น มีโอกาสได้มาตลาดนี่ครับก็เลยบอกคิดฮอดลุงพานทองเด้เรามักของป่านะครับ ก็บ่ได้ซื้อของมาฝากก็เลยถ่ายคลิปมาฝากให้ลุงพานทองได้ลงนะครับนี่ครับ บรรยากาศตลาดมีแนวกินหลายๆครับนี่พวกนก พวกหนูอาหารการกิน ผักผลไม้มีหมดครับแล้วก็ราคาบ่แพง ตลาดนี้เพิ่นก็สิเปิดเฉพาะวันอาทิตย์ครับแต่ว่ามื้อนี้คึกคักกว่าซุมื้อเพราะว่าเป็นช่วงสงกรานต์พอดีครับ
นี่ไง
แนวกินก็จะมีหลากหลายครับมีของ
ขายเท่าไหร่
บ่ว่าสิเป็นไข่มดแดง ผักกระเจียวนะครับ มิ่ม ทั้งมิ่มอ่อนๆก็มีครับผู้ใดมัก
ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
แนวของป่านี่บ่อึดครับนี่ครับ จานน้อยจานใหญ่
อ๋ออันนี้มันเล็กอ่ะ
อันไข่โต่งๆนี่ก็100บาทส่วนไข่มีไข่ผากนั่นก็50บาทว่าซั่นครับก็ถือว่าบ่แพงผู้ใดที่มักกินนะครับนกก็มีผักกระเจียวครับยามนี้ก็เป็นยามออกของผักกระเจียวนะครับ นี่ครับมิ่มราคาบ่แพง บ่
อืม
น้ำมิ่มแท้ครับของแท้บ่แม่นต้มจากน้ำตาลที่เขา
ใหญ่มากเลย ป๊าด
เอาไปหิ้วขายเนาะครับเนาะอันนี้ของแท้หั่งใหญ่ๆก็มีครับหั่งใหญ่ๆก็เอาบางคนก็กินตัวอ่อนครับเอาไปนึ่งก็มีหรือกินสดๆก็มีครับก็สิแซ่บเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ่งกัน
ฮะ
ซื้อก่อนไหมเดี๋ยวมันไม่มี
อ๋อ 20 บาท
อันนี้ก็ไข่ผำครับไข่ผำ ไข่ผำ
เป็นเขตเขียดเลี้ยงเหรอคะ
นะครับ เขียด เขียดเลี้ยงนะครับเขียดเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงคล้ายๆแบบเลี้ยงกบนั่นแหละครับก็บ่แพงครับ เอาไปทอด นะครับเอาไปอ่อมครับ
อ๋อลวกแล้วใช่ไหมคะ
ก็มาชมบรรยากาศตลาดนะครับจากทีมงานของเฮาสองคนนี้ได้เลยครับว่าเป็นจั่งใดเป็นตามาเดินบ่ผู้ใดว่างก็มาเด้อครับเด้อ อาทิตย์ละเทื่อครับมีของกินหลากหลายครับ
ลูกอะไรนะ อ๋อลูกผึ้งลูกผึ้งเขาก็กินกัน
จ้า
ก็กินแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เอาห่อไปก้อยไปเจียมออมจ้ะออมแกงใส่หน่อไม้ส้มแม่จ้ะ
อ๋อไปก้อย ค่ะ
ก้อยเป็นแม่ ลูกเพิงแม่
ลูกผึ้ง
ลูกเพิงจ้ะ
ผักขาบ
ผักสาบเป็นผักโบราณที่กินแก้ร้อนใน
ผัก เอาเหรอ
บำรุงร่างกาย
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เอออาจารย์เขาแนะนำให้กิน
ผักสาบ เอาเหรอ ก็ บ่เคยกิน อันนี้คือจิ้งหรีด ขายโลเท่าไหร่ครับพี่ อืม มาแบบสดๆให้เลย เลี้ยงเอง
ก็ไปไข่เจียวนั่นแหละ
เออให้เขาใส่ไข่เจียว โปรตีน ถูกมาก เจ็บใจมากเมื่อวานซื้อแมคโคร89 บาท
ผักหวานเอาไปเจียวไข่
เราชอบเอาไปผัดน้ำมันหอย สะระแหน่งามมาก ผักอะไรนะ ผักน้ำ
เอาไปลวก
มีรังผึ้งด้วย
เออน่ากิน
เอาไปแบบยังไงไปตักกินเหรอ
เอาไหมแบ่งกัน
อันเท่าไหร่ได้
ก็ไปกินอันละ50 บาทเอาไปแบ่งกัน
เออได้ เธอจ่ายไปก่อน
อันไหนที่กินแซ่บบ่มีโตใหญ่อ่ะ มันต้องไปหมกบ่ค่ะ
กินสดก็ได้ หมกก็ได้ครับผม
รังผึ้ง
ครับกินสดก็ได้
อันนี้ก็ ถาดละ100สิ
ครับอันนี้100อันนี้50
อันนั้นหมากกระบก
ครับ
น้ำผึ้งแท้ๆใช่ไหม
แท้ครับผม
น้ำผึ้งเดือนห้าด้วยไหม
แท้ 100% ครับ
ดอกกระเจียวไปลวกไหมเธอ กระเจียวอันนั้นคืออะไรอ่ะหนูเหรอ
เดี๋ยวไม่เอาไม่มีคนกิน
อ๋อ อันนี้หนูนาใช่ไหมคะ ตัวใหญ่เนาะ
เขาเจ้าไปหายิ่งเอา
ตัวใหญ่ค่ะ เขือเทศ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรน่ะฮวกเหรอ หมกฮวก เออแปลกอันนี้คือหนังควายใช่ไหม
เอาเห็ดเฟียงจัก30สิแม่
อันนี้คือหนังควายไหม
30 บาทก็ได้หลายเห็ดเฟียง
ง่วง
อันนี้หนังอะไรคะ
หนังวัว
อ๋อหนังวัว อุ้ยเห็ดฟาง อุ้ยอันนี้สวยพี่หน่อย เนี่ยสวยมากเลยแบบนี้เนี่ย เนี่ย เออ ดอกกระเจียวเยอะเนาะ
แค่หน่อยค่ะ
เอาหน้านี้ไม่ใช่หน้าฝนมันก็กระเจียวเยอะ เอาเตี๋ยเออ เยอะเนาะ กระเจียวเยอะดีจัง อันนี้คืออะไรคุณ อ๋อหม่อน ผักคุณตู่ ชม อันนี้ชมใช่ไหมเนี่ย
10 บาทจ้า เบิ่งเองก้อนดีๆจ้าเก็บใหม่ๆเก็บมาจากสวนใหม่ๆ
ทอดกับไข่เจียว
ที่เบิ่งแปลงนี่กันยอดใหญ่ๆงามตัว เก็บใหม่ๆก็ได้ทางขึ้นน่ะ
ค่ะ
บอก ป้า ที่ด้านอ่อนๆที่ยอดใหญ่ๆ
ค่ะ